มาแล้วพี่น้องมาแล้วอ้าวบาดตีลังกาบาดนี่ งัวเถิกใหญ่ อันตรายเด้พี่น้องเถิกนี่ เอาบ่อยู่เลยมันเลยเสียคนหมดเลย งัวมันแห่พี่น้องมันแห่ งัวเถิก ต้องดึงสองคนหมดเลยสิอยู่ ดึงผู้เดียวเอาบ่อยู่เด้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา ซอยกันแม่ ผู้เดียวบ่อยู่ได้นั่นน่ะ ซอยแล้วแม่ซอยแล้วแม่ มันขาดเอาบ่อยู่ได้นั่นน่ะ เออ ถ้าหลุดมือเลยไปทางไม้ได้นั่นดึงซอยกันเอาข้าวซ่อน ซ่อนข้าวซ่อนข้าว
เด้อเข้าใจ
เนาะเสือกเส้นน้อยเพิ่นว่าหัวมันตัวใหญ่เติบเนาะ นี่พี่น้องมัดไว้ก่อน
สอดใส่ข้อขนาด
โอ้ยตายตายมันอยู่บ่ล่ะเนี่ยซอยแล้วแม่
แห้ง
มันหนีบเจ้าของใส่เสียกใส่เสาได้นั่นน่ะ โอ้มันแห่เนาะ
ง้อไผอ่ะ
จักแล้วเขาเจ้าคือรถข้าวมาข้าวมา ข้าวมาซ่อนข้าวมาซ่อน
ยิ้ม ง้อไผหันเอาข้าวไปซ่อน
อันนี้เพิ่นกำลังเอาซ่อนข้าวซ่อนอยู่ เอาเสียกสั้นๆเนี่ยมันสีหญ้าโพดมันสีขาดไหม
ไล่เข้าไปไล่เข้าไปจนจำดังพุ่นน่ะ
จับเข้ามันค่อยๆลูบเออนั่นแหละ
เนี่ยมันดึงได้อยู่งัวเขามันจำแล้วบ่
เอาเอาใกล้ๆใกล้
เออคนง่ายบางซองเดียวนี่น่ะ
ๆเออ
มันเอาไก่ไปมันก็ดึงแล้วขาดทนที่
ขาดเสียกขาดแล้วเป็นเวท
ขาดจนเป็นเวทแล้วเนาะ เดี๋ยวจะการฟ้าเขาไปผู้
อย่าพาอย่าพามัดซะก่อน
ไล่เข้าไปอีก
2 เซน2 เซน
ไล่เข้าไปมันจำเข้าพุ่นน่ะมันก็อยู่รถหั่นมันดึงบ่ได้บ่มันจำเข้าเลย
อันนี้รุดเลยอันนี้แล่นเขาป้ามันได้บ่มันบ่
แล้วย่ามันดึงได้ตรงนั้น
ตัวมันแหมันแหเด้
ไว้
กำลังแก้ไขอยู่พี่น้องกำลังแก้ไขอยู่ ถ้าเสียกก็ยาวจะมันวันมันสิขาดแล้ว
ไอ้ขันเงาขาด
มันกำลังเสียวข้าวซ่อนกันอยู่
เอาซ่อนมันได้
ต้องเยอะเขาไปอีกเนาะ
เขาอีก
เขาให้มันเดียวศอกเดียวบ่
เออเลี้ยวซอกเดียวมันก็บ่แห้งนี่บาด
ให้มันจำพวกไม้แห้งดีเนาะ
โอ้ยเจ้าก็ไม่แห้งดีไปเขา
ผู้บ่เป็นนี่ ผู้บ่เป็นนี่บ่เป็นเด้
ไอ้ผู้บ่เคย
เนาะแล้วว่ามันเลียนเกี่ยวเจ้าของเด้ โอ้ยแล้วหลุดซะเนาะ ค่อยเลื่อนเขาเลื่อนเขามาลุ่นบนน้ำกันพี่น้อง
แห้งสิเด้อ
มา ดึงเขาอีก อย่าฝืนให้มันยับเท่าจังดึงเนาะ
มันก็บ่ได้ยืนจุ่มกันอยู่หั่นแบบผู้ก็ได้เชือก
เออเดี๋ยวพวกกำลังย้อนเขาอยู่กำลังไล่เขาอยู่
ข้อตีนก่อน เขาจะบอก
รถมาถอยใส่เลย ปลอดภัยดีที่สุดคือเอารถมาเนาะ เอารถมาใส่ใกล้แล้วไม่ต้องดึงไปใส่รถเอารถมาเลยมาใส่เลยนี่ กำลังถอยรถเข้ามาพี่น้อง
คนเป็นก็เป็นผู้เป็นก็เป็น
ผู้บ่เป็นบ่เป็นดิ
ทำไมค่อยต้องคล้องตีนก้อน
ลุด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 
ขาดบัตรขาดจะแท้หาบ่
โอ้ยหลุดระบาดนี่ไปแล้วบาดเว้าแล้วว่าฟัง หยดหยดหยด
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
จับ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 แน่จับแน่ ไปแล้วบาดนี่ เหยียบเสียกให้แน่
ไปต้องค่อยๆ
เอาไปแล้วบาดโอ้ยอย่าไปนอกหัวเด้อลัดแม่ลัดแม่ กำลังตามอยู่พี่น้อง รถมาผีเลย ขับรถมาเรื่อยๆ ให้ละซื้อ ล็อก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  ใส่ข่าวนะมันจะมันขาดเสือกเลย ไปไปละไป ไล่ไล่เข้าไปไล่เข้าไป โอ้ยังเกี่ยวกองอยู่ คอยตอดเขา นี่แหละถือตัวมันแห่มันแห่ดิ ยับเขายับเรื่อยๆยับเรื่อยๆ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ เกี่ยวเจ้าของซะเนาะ เออได้บอลล็อกได้บาทนี่มัดเสริมได้บาทนี่เขาจำเข้าแล้ว จำเข้าแล้วจับเข้าจับเข้าอย่าหลุดอย่าหลุด เอาเกี่ยวเจ้าของซะเนาะ โอ้ย นี่แหละตัวมันหายเป็นเสร็จแล้ว ถ้าบ่เก่งไปบ่ได้เด้พี่น้อง อย่าย่าน บุกอย่างเดียว จบบ่เข้า
เอาเสียเสียนเขียวน่ะไปเกี่ยวใส่รถเลย บ่รู้มันไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ
โอ้ยวานจะได้วานแหบ่ถือบ่กวมหัวมันเว้ย จะเข้าไปใกล้จะเข้าไปใกล้เพิ่นเสียบก่อน
นี่ เอาเสียเสียนนะครับไปเกี่ยวใส่รถเลย
บ่อยมันสิแล่นมันบ่อยู่เด้เออนั่นแหละเขาล่ะ
อยู่บ่เขาอยู่บ่แต่ว่ามันสิฆ่าสิบ่หวน
ย่างเข้าไปรถบ่ได้บ่ ย่างเข้าไปคล้องรถบ่ได้บ่
บ่
จบ โอ้ยวานย่ำไหนก็บ่กวมนักเทีย อีกนิดนึง
ภูเขาอ่ะ
มันฆ่าเขาขางขนาดนะ อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้ออีหล่าเด้อ เบาเบาจะติงจะติงจะติง
บ่ขาดเราวิ่งมันคันดึงจอท่านบ่
บ่
บ่ขาด ดึงจอ
ได้การแล้วเข้าแล้วบ้านนี่
บ่
เฮ็ดจังได
เขาเลย
ห้องเขาเลยจ้ะ
บ่ไปยังดึงเขารถ
ดึงเขาดึงไปใส่รถบ้านนี่
เอาไปใช้รถเลย
เอาเข้าไปพุ่นเอาเข้าไปรถ
เนี่ย
เอาเข้าไปหารถแก้
มันหลายความคิดหลาย
เส้นนี้คือย่านแท้เหรอคือบ่ดึงไว้เนี่ยเหรอเส้นนี้
แนวเนี่ย ฆ่าเขาเหรอเด้ล่ะ เออฆ่าเขาเราขึ้นได้แล้วบ้านนี่ เปิดท้ายเลยบ้านนี่
สอดแก้ข้าวออกแล้วไปสอดใส่รถพุ่นอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาขึ้นรถ เอาคืนขั้นนี้สักก้อนเนี่ยไปเอาคืนรถขั้นไหนก็ได้เอาคืนขั้นไกลนี่ก้อนนี่ ไงเอาบานนี่ <laughs> ของดีกันแล้วท้อบานดี ของดีก็ดีเถอะ เอาแม่ <laughs> ของดีก็ดีเถอะ ลองบ้าง เจ้าว่าของดีบ่ <laughs> มาแม่องเฮ้ยมาแม่เจ้า
เล็กหมดไปเลยเล็ก
เล็กมันคดมันละเล็กนั่นน่ะ
มาดึงพี่ไปดิ
มาดูบ้านนี่
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถนะ
โอ้เอาขึ้นรถนะใกล้ๆรถเดี๋ยวขึ้นมาเอาขึ้นรถนะแม่ โอ้หลายแนวเนาะ
เลย
นั่นเด้มันจะขึ้นรถแล้วน่ะ แน่
รถแล้วขึ้นรถแล้ว
เอาขึ้นรถเลย โอ้
32,000ก็สิซื้ออยู่แล้ว
เนาะ
แค่ดีได้ไงเนี่ย
โอ้
ว่าแค่นี้มันบอก
เล็กหมดไปเลย
เล็กคดบัดนี่
สลาดทั้งสลาดแต่เฮ็ดบ่เป็น
สลัดอยู่เฮ็ดบ่เป็นติ
เออเขาไม่ค่อยคล้องตีนก้อน
โอ้ขาอยู่เลยมันบ่
เอาขามอยู่ก็ขามบ่เห็นคือข้อเนาะ แม่นบ่ล่ะ เอาเชือกเข้าใส่พัดใส่ตีน
ได้ไฮไลท์เลยเนาะครับมื้อนี้
เออครับ
มันก็ไปอยู่
โอ้
บ่เห็นคือข้อ
เอา
ข้อตีน
ยับยับขยับยืดจักหน่อยเออบาดแล้วบ้างเด้อบาดนี่เด้อยายนิ้วขาดมาผู้หนึงอะเด้
ไม่มันเคยมาแล้ว
มันเคยเป็นอะเด้ อยากเอาแม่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  เอาแม่ ข้าวเขาคือบ่เอาไปใส่สั่น ย้ายข้าวไปข้างหลังข้ารถสุดไปยังล่ะ ย้ายข้าวก่อนจะพาบังคับมันย้ายข้าวก่อน จะพาไปห่วยเพิ่นสิย้ายข้าวก่อน แน่
เข้าตัวก่อน
โอ้ย
เตะปากคน
เอาขึ้นแม่บ้านนี่ ขึ้นเอาแม่ย่องมันแม่บ้านนี่ย่องมันแม่ เอา <laughs> เขาไปกัดหางมันเลยนะ
ตีมันเตะปาก
โอ้
ไอ้เจ้าคนโอกาสไปแล้ว ข้าว
เอาย่องเพิ่นให้แม่ ข้าวย้ายข้าวไปใหม่เนี่ยนะ ข้าวนั่น ย้ายข้าวก่อน
ย้ายข้าวเข้าไปในพุ้นน่ะ
เออ นั่นล่ะ ย้ายข้าวก่อนบาดนี้ จังย่องมันเพิ่นดอก
ใส่เชือกพัดนะฮะ มาขาย
เดี๋ยวเพิ่นย้ายข้าวอยู่ ผู้เอาล้อก็เตรียมแต่เอาล้อเด้ เดี๋ยว
ข้าวมันเกี่ยวสึกไม่บาดนี่
บ่เอาข้าวใส่รถโลด
มันจะข้าวก็ไม่ล่ม
เอาบาดนี่ ดึงบาดนี่ เอาไปกัดหาง
ไปบาดผู้กัดหางไปกัด มันปาดเลยล่ะ
ผู้จริงเหรอ เอ้ย เรียบร้อยแล้วบาดแล้ว
ล็อก ล็อก
โอ้ย เดี๋ยว พากันมาเฮ็ดเล่นจังได๋ บ่แนวเฮ็ดเล่นเนาะ